ทำไม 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 ทำไมต้องอีซูซุ ก็เพราะตัวใหม่ของเรา 2024 เปลี่ยนทั้งโฉมภายหน้าและภายในและภายหลัง นะครับ เริ่มต้นนะครับข้างหน้า เปลี่ยนฝากระโปรง เปลี่ยนกระจังหน้า ให้ดูดีไซน์มีลม aerodynamic ด้วยนะครับ กระจังหน้า two-tone นะครับ ตัวนี้ บ้านผมเรียกตะแกรงนะครับ บางทีก็ปิ้งย่างได้ แต่ตัวนี้นะครับสามารถลมผ่านได้ คุณลูกค้างงใช่ไหมครับ ผมก็งงครับ ผมเล่นอะไร ต่อไปนะครับ ล้อแม็กขอบ 18 สำหรับเกรด Z นะครับ ยางหนากว่าหน้าผมอีกนะครับ นุ่มแน่นอน ไม่ต้องกลัวและไม่ต้องกังวลว่ามันจะกระด้าง ทำให้คุณลูกค้าประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ สีบรอนซ์เป็นสีที่โดดเด่นนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นสีของคนแก่อ๋อไม่ใช่นะครับ อายุ 20 ต้นๆ ก็ชอบสีนี้เช่นกันนะครับ ครับไฟหน้าตัวใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Daylight มีไฟนะครับ ไม่เหมือนตัวเก่าแล้วนะครับ ตัวเก่าไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านใหม่ติดกับไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟเลี้ยว ต่อมานะครับ บันไดข้างเหมือนเดิมนะครับ ทนทานนะครับ ต่อมาเชิญด้านไฟเลี้ยวนะครับอ้าว ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายอันเก่าเป็นแบบ Two Tone นะครับ Duo Sonic อันนี้มาแบบ Triple Sonic นะครับ เอาให้แยงตาคันข้างหลังกันไปเลยนะครับ ตัว Z นะครับมาพร้อมกับ กล้องถอยนะครับ ติดมากับตัวที่เปิดฝาท้าย ดีไซน์ฝาท้ายแบบใหม่เรียบหรู สปอร์ตมากขึ้น นะครับ ทั้งหมดนี้เอาแค่ภายนอกไปก่อน ถ้าคุณลูกค้าสนใจโปรดีๆ ดอกเบี้ยถูกๆนะครับ ดาวน์ไม่สูง ติดต่อที่ Isuzu Auto Center สำนักงานใหญ่สุขาภิบาล 3 ได้เลยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าอยากรู้ว่ามันดียังไง ไปดูที่ยอดขายเอาครับ บาย